ปลานี่แหละปลานี่จะขอถามซื้อปลาตามก็มุ่ยก่อนน้องปลาท้องท้องมันหอย่างปลาในซ้ำว่ะป้ยปลานั้นปลาปลาเข่งใกล้ปลาเข่งพ่อขินแล้วเนาะค่ายเขียวหน้าอันนีคนค่ายเขียวหน้านี่ขนมอมก่อนุกคนคน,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 น้องเข่งนั้นใหม่ๆหม่นี่ นำ้ำเหงาต้มเนาะครับผมสบายดีทุกคนสบายดีตอนแรงๆนะทุกคนเนาะซือเนื่องจากคลิปก่อนที่เฮาพาทุกคนไปเบิ่งน้องหมูนะทุกคนเนาะมีข่าวดีจากคลิปก่อนในอันนี้แล้วนะทุกคนคลิปนี้เฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งพัฒนาการของป่าทุกคนว่าป่า ปัจจ so so anyway, ุบันนี่งไงสักไหนล้ะกัเฮ้สิมีเมนูพิเศษคักๆแต่ทุกคนมานี่นี่กินแบบโอ้ยเอาแบบแซ่บๆจุกๆไปเลยทุกคนมานี่นี่ไฟฟ้าหอยเสือกินแต่นอกินแต่ผักจ้ำแจวอย่งละมันหไฟ้าฮะโอโห้ดมยังมันขึ้นมากินอยู่ไฟฟ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดวเดี๋ยวเดี๋ยวเดีเดียเยอเดนีอี่ ออกโ่ได้แทรรถปกติเห็นหเป็นหลบ่ะเี้ยเริ่มขึ้นมากินล,นลนะโอ้ยใหญ่เติอ,อ,อป่ะเนาะโอ้วปลาทองทองนี่หลายแทเนาะป่าสีทองทองนี่บอกให้ลายทุกคนยุ่นี้มีปลายัางเดะ ป่านี้แหละปลานี้จะขอถามซื้อปลาตามซื้อมันเอาเห็นแต่ปลานี้แหลปลาเ่องกันาปลาทองทอง่หอย่างปลาในคำวะโมเมนที่แมนวะป่านปลาคราบไปแล้วก็มีปลานินเนาะมีปลานินน้อยมีปลานินแล้วก็มีปตเพียนบ่มิตีดีละคอยบ่มักปลาปลากินแหละปลามีปลานี่ละดีละ อพักไกลหลายเลยทุกคนเนาะนี่เลยทุกคนบรรยากาศอยู่ที่สวนตัวโยยเนาะทุกคนเนาะนี่มีพักเกษตรทำได้พักเกษตรเนี่เอามาปลูกแต่ปีกไก่คนนะทุกคนเอามาทิ่มปะไว้ซื้อๆื้โบได้ปลูกดอกเก็บมาแล้วมาทิ่มไว้มันมันออกไกลหลายเนาะมันแผลออกไกลหลายตอนอันนั้นมันกับออกอยู่ดินเนาะทุกคนเนาะตอนไอเนี่ยมาตอนพูนกับไก่อบเฟืองอยู่แหละที่จริงตัวม้วนๆหรอไปไว้ทางแคมเัองนึ้ออะไรนี่ตอนนั้นอันนั้นน้ำขึ้นมามันกับฟูขึ้นมาเสียเนาะมีพักบงมีอย่างอีกแล้วก็ พยายามเออตัดหญ้าตัดหย้าพวกนี้แหละทิ่มเ้องนองอะไที่จริงที่จริงคั้นบกเกลือนเราตัดหญ้าพวกนี้ทิ่มปลาไว้น่ะมีเฟืองมีเมียงน่ะป่ามันกินได้ท่านนะกับเออมันมีเศษอาหารน่ะขี้หมูอยู่บนอันนั้นน่ะมาทิ่มไว้หนีก็ดีที่กันได้ทิ่มให้มันกินไปพอเราบอกอันนี้ไปเบิ่งนองต่อไปนะทุกคนเนาะอันนั้นน่องคือพอเอาปลามีปลาปลาเข่งเนาะหรือคนไทยเอื้นไปน๋อลืมละปลาหมอวะคือจะเป็นปลาหมอจะบอกเนาะ ต้นอันนี้ก็เป็นโฮมค่าขนาดทุกคนค่าขีหขาาเออเนน่เลยกะว่าเออเอาปะไว้แล้วนี้แหละให้มันเป็นโฮมให้กับแบบเวลาอยู่หนองอยู่หยังเนะทุกคนเนาะมันกะคล้ายๆแบบบงังแดดให้มันรักเห็ดเห็นนะ้ำมันนานแห้งได้กินเนี่ยมันได้ยินเสียงอะไรที่ทุกคนปลาปดุกโอ้บอะไรไหลอะไรอะไรวะโอ้ปลาดุหนึ่งใกล้สิพอกินแล้วนี่ป่วยปลาอันนั้นปั๊ ปลาเข่งใกล้ปลาเข่งพอกินแล้วเนาะปลาเข่งอ่ะพอกินแล้วเยๆนอุบาพอก้ปนแหละตัวใหญ่ใหญ่อู้ตัวใหญ่พวกน่ะทุกคน่นาเดีเดียวเดเบิงใกล้มีตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะผสมปนเปกันไปทุกคนปุ่มปัมปุ่มปั๊มกินเลยๆเนี่ยตัวน้อยหัน โอ้ตัวใหญ่ๆก็มีทุกคนตัวบอกใหญ่มาทุกคนเป็นพายะก,กินปลาน้ำเนาะมาเยี่ยมยามสวนเนาะทุกคนมาลินสวนพายะก,กินปลาน้ำได้กินแน่นอนทุกคนมีทั้งปลาดุกปลาหมอเนาะทุกคนเนาะเกือบมันประมาณมืดและถ้วยวะอืตอตอนเช้าถ้วยนี่เอาบ่กมดลายไปแนเนาะ บอนนมักินลายป่าป่าเจ้านะฮะมันผู้สู้กินกันได้แค่มันกินหญ้ากินอย่างน้ำได้ป่านั่นนกิหญ้าน,าน,นป่าอันนี่มันเออยังขี้ไร่มันก็นมีป่านะปลาเข่งเนาะมากินหญ้าเนาะบ่มีตัวญาติป่ะนี่อันนี้หัวาหาาว่านปลารวมป่ะกระสิเมนเนาะปลาลูกอ่ะทุกคนนี่เนาะทุกคนเบิ่งอ้อมแอมสวนเนะาะกระสิมีต้นมะพร้าวมีต้นอันนี้ไฮห่มมี พักเกษตรมีพักบงเนาะทุกคนเนาะอ้เอาเต็มที่ทุกคนล้วก็ยั้งไก่ทุกคนเดี๋ยวตัวสีเอาให้ข้าเจ้ามาเอาแล้วกะสีขขยออกละไก่ตีเพราะว่าตัวทําใจที่จะเอาไปกินบบได้เนาะทุกคนเนาะทำใจบ่ได้อีทุกคน,นะกคนแต่ว่าเอาไปขายนี่มีแบบขายเป็นไก่ตีแน่แล้วกะขายสังกิโลเนานะทุกคนเนะาะกะก่ย่าพ็เอาลูกมันกะเหลือซ้ำานึ่งซ้ำนึงเขากะเอาไ้กินคำว่าคำว่ามันไข่เอาไข่มันต้มกินหลักกระจบเอาไปต้องให้มันแพร่ละเนี่ยคันเบ็ดนะ สุดเจ้ากับซีดเบ็ดซิดป่ากินวะบม่ได้ซีกินจับปลาเหรอเดินต้ๆกะให้มันใหญ่นิดนึงละกะสุดเจ้าอยากปนสก็เอามาปนในกะได้นี่นนข,นข,นนนขอเบ็ดกับมีอยู่พอได้ปนกินพอแบบเบือ่อซีดเลยกะพอได้กินป่ามันกะลายอยู่กะค่อยๆย,ยอมยอมกินเอากินหลายเดี๋ยวกระซิบเบ็ดป่าเนาะทุกคนเนาะนี่พากันแรงมากแยกง่ายกันไปเฮ็ดทสเทนี่พอกะ มอหอดแล้วกัไปเลาะเบื้องต้นไม้ไปเลาะห,หอมักซีดานะทุกคนเนาะเมื่อยแล้วกัมานี่เดี๋ยวตัวทีแต่งกินท่าให้พอขึ้นมาแล้วกัมากินเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศฝนกำลังสิตกละ่ะตอนนี้นี่เริ่มมีเสียงจอดแจดจอดแจดนะทุกคนเนาะเสียงธรรมชาตินะทุกคนอันนี้นี่พอกะเฮ็ดเป็นประตูได้ทุกคนเห็นบ่เป็นประตูโคขงแล้วก็ได้ห่มพร้อมก็ดีขึ้นกันเลยทุกคนเนาะตื่นเช้ามาก็ได้ห่มจากต้นหมักนอดนี่รู้สึกว่ามาแล้วก็เออมีแฮงนะั่นะทุกคนนางอันนี้กะกอด เอาหน้ากอดไปมืออยูน่นี่อันนี้คิดว่าเป็น่ะนะแมวที่ตัวหูจักที่จริงเป็นลูกลูกของเพื่อนเหมือนไหนเหมือนไหนนอนกอดหน้าอยองจีขี้ย่านคนทุกคนโอ้ยไปจับปกติตัวมามีแต่ตัวจับทุกคนแมวแลนคลิปแหละเห็นบั้ยอะยาเนาะนี่มันที่ซ่อมมากหลายเติมนะทุกคนเนาะอันใดกะอันใดนที่แบบซ่อมบ่มือเท่ากัแบง่งไว้ให้หมูงทุกคน พวกนี่นี่จงไว้ให้หมูกินเบิดเนาะจงให้หมูได้มาทุกอย่างเลยดีขึ้นกันนะทุกคนเนาะการเอาซีเอาเลี้ยงแบ่เลี้ยงงัวอยู่ถ้ามีงบอีกก้อนถ้าเอ่อยก่อน <c oughs> ซ,ซื้ออาจจะเฮ็ดเทือนไว้เลี้ยงงวยัวเลี้ยงแบ่ทุกคนอาจจะเฮ็ดอยู่โซนนั่นเละเนาะโซนที่จงไวนะ้คนน่ะหรือบางท่านจะเบิ่งสถานที่ไม่ไม่กนเลี้ยงแบ่แต่ว่าซีเลี้ยงอยู่ในคอกเนาะทุกคนเราเขาสิตัดหญ้าให้กินเนาะเพราะว่าอา่าบ่อยากให้คันแบ่มันออกมาได้นี่กระส่วน,นกระดับแล้วนะทุกคนเนาะ โอ้ต้นหมากทานต้นนี้ออกับใหญ่เลยเออเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ้งต้นหมักนาวตัวที่เอามาจากซื้อมาแต่ไทยก่อนนะทุกคนนะมานาวตาฮิตต้ตัวโบได้ไปเบิ้งจักเถื่อลืมตลอดทุกคนเพราะว่ามันมีนี่นะมีพวกกันใบอนี้มาบังนะทุกคนนะตัวกันลืมบได้ใส่ใจโบได้เบิ้งเนาะนี่มีต้นหัวสิงไคร่มีอย่างไว้ให้กินนะทุกคนแต่ว่าขาดแต่หมกเพชรซวงนี้หมกเพชรบ่มีอยมีหมกเขือละจับซื้อหมกเพชรแห่งมาโอ้ ไอออน่าจะปลูกอยู่นี่อีกที่บอกไอออนที่ปลูกอยู่นี่น้ำว่ามันนะ่ะเออดีละขายายลายเอาโอ้ยอยู่นี่โอ้ยซอกเ,อกนนเหรซอกว่ะฮะอเอาคือตายเสร็จหรอนั่นยน้อนี่ คือว่าอยู่แถวๆพี่นะาหนำหงตี้เหรออืออือแม่นหรออยู่แถวๆนี้เหรอตายแล้วทุกคนตัวนี้โอ้ยเมียมากเมียทุกคนต้นมะนาวต้นมะนาวที่เอามาปลูกแกะนี่ออกซะดิแกะเสือกนี่นะพ่อมัดมันดุนเติมละ น่าจะยูตัวได้แล้วเดี๋ยวตัวแกะก่อนทุกคนเราไปเฮ็ดเมนูกินมือนี้มาทุกคนเปิดครัวเนาะอาบเข้าไปมือนี้เฮาสิมาเฮ็ดอ่าเขาเปียกกินเนาะเหี้ยหินฝนฝนผ้าเออมีดอันนี้คือว่าเขาดีเนาะสุเจ้าหลับ่ะ เข้าดีว่าซะน่องหนึ่งบุได้าตคือเกาแลั่าเ้าพเ้าพีแล้วว่าอยู่น้องคุณอาดศาอีพอเพือนททุกคนนนี้ได้เวลาเนาะทุกคนเนาะข้าวซมาเฮ็ดแนวกินโอ้เฮ็ดแซ่บเลยถถ้าิมด้วยไฟด้วฝีมือพ่อยี่แซ่บจั่วพ่อละ เกี่ยวกระเทียมก่อนทุกคนถ้าหมอ้อมันจะแกะบริเวณไอ้ฟ้าเอาเนะี่ยเอาน้ำมันนี่ไปแกะดูมีจิ้มจิ้มดูหัวหมูก็ได้ปะพัดอันนั้นก่อนทุกคนเนาะสูตรตัวยพัดเอานะหัวเขบวกกะเทียมพัดอยู่ดิเขาเปียกอยู่เนาะทุกคนคนไทยชื่ออื่นว่ากล้วยจับยวนเลยทุกคนเดอ้ออันนี้เมนูนี่อืมเนาะน้ำมันหมูก็ได้ปะ ไว้กังลูกทึ่งๆเนาะแซ่บแน่นอนทุกคนกินนยูส่วนอีกโอ้ยบรรยากาศบักอกี้ดีทุกคนมาดีนี่เนาะทาละมันมันขออขกน ้ายเกี่ยวหน้านทุกคนคลไข่เกี่ยวหน้านี่อันนี้ขนมหอมก่อนทุกคนเนาะอย่มันใหม่ๆนิดนึงเดี๋ยวเราซดน้ำแกงสดน้ำก๋เตียวก็ื่ได้กินอ,อ,อันนี้นิดนึนนดนง,ดนงเ,เนาะทุกคนเานาะคนไปเรื่อยๆ ต้องได้ปรุงเช่ทุกคนถ้าไปปรุงน้ำมปเดียวอืมหมอมนะได้แล้วทุกคนแบบนี้นีกครับอาอซีนหมูลงไปเลยสูตรนี้บอกเลยห้าประกันความแซ่บนะทุกคนเนาะ ชิ้นหมูของชิ้นได้หอมๆผัดกับอ่ะน,นะอันนี้ทุกคนผัดกับกระเทียมเปียวปกติเขาเปียกกับใช้กระเทียมเกี่ยวอยู่แล้วทุกคนแต่ว่าเขาผัดใส่น,ะนี่เลยมางทีเพิ่มความหอมกว่าเนาะน้ำมันที่แบบว่ามันนั่นก็นเริ่มซึมเข้าไปในชิ้นหมูนี่นี่น้ำที่เขาต้มเนาะ สูตรนี่แซ่บแน่นอนทุกคนนี่นะโอเคแล้วนีาเปลี่ยนมอบันนี้เออน,นี่ขึ้นในนึงก่อนหินไปแล้วก็เอานี่ตั้งบันนี้อานี่โลซิอีก นำไปเขาเกี่ยวมาเอาใจเลยทุกคนเนาะจัวกเข้าไปแซบในน้อนทุกคนเบื้องสีน้ำบ่ะนี่สีน้ำมันกะสีได้สีแบบงามๆเลยทุกคนบ่ะนี้น้ำสีมันสีออ้อ้คุนๆเลยเนาะวันนี้ก็ปุ่งใส่เกลือเป็นนัวใส่ อันนั้นปกติทุกคนโอ้โหควนเออนะห้าก,กันนะพัหกห้าพักหอมเดยเอฟ้อาตัดทิมเราปะตัดทิมโอเคจบซะนะม,มาสิเอาไวอร์ไซดอยู่ทำบัตรเอาห้าพักหอมต่ำใส่กับกันนะ้รก็ได้นะทุกคนเนาะปรุงด้วยเปน,นัวเปน,นัวรวกาเกลือ เดี๋ยวนี่ก้อนหนึ่งใส่เลยโอเคหลังจากนั้นก็ทามันฟดนะทุกคนเนะาะทาหมอ้อฟดก่อนเตัวเฮ็ดเป็นหม้อใหญ่ๆแล้วก็ตักแบ่งใส่ถ้วยเนาะทุกคนเนาะทุกคนแซบ่แซบใส่ไปเดี๋ยวตัวทีปรุงนี่ละกันเฮ็ดอันบาดเดี่ยวเลยทุกคนเนาะนี่ปรุงไปเลยสอนหมักเลนอยู่เราต้องไใส่ทุกคนอันนี้มันจะแซ่บนะทุกคนเนาะออกสม่ำๆนิดนึงเนาะ ทุกคนเบิ่งสีน้ำเมิ่งสีน้ำทุกคนเป็นสีประมาณนี้เลยเนาะน้ำนก็ลองสีฟดลกะกาแบบว่าตักกินแล้ไม่ต้องได้ปรุงเลยนะทุกคนแซ่บเลยแช่นะ<ม>นี่ทุกคนเดี๋ยวตัวสีมาใส่วิธีนี้เนาะทุกคนนอาอเฮ็ดให้น้อเพชรหอมๆกีไฟนะนี่แล้วก็เอไปต่ำนะทุกคน,นต่ำแล้วก็เอาใส่โอ้ทุกคนบอกเลยว่า,าประกันความหอมความแซ่บของ อันนี้นะทุกคนเนาะอันกี้เขากี้ใหม่ๆอันนี้มันสีหอมคักขนาดน,นี้กี้เลยต่ำใส่ไฟลูกเลย <laughs> อืโอเคแล้วล่ะอ่ะ,อะเห็นมอทุกคนจะเป็นประมาณนี้เนาะต่ำแล้วเก่าใส่ในหมอเลยหอมๆอ่ะได้เวลาแล้วทุกคน เกพสใจเข้าไปาน้ำขกเปียกเขากับซีหอมทุกคนแบบนี้น,น้ำขกเปียกเขาซีหอมเนาะใส่เอฟ้าอันนั้นน,ะน่ะบงเอฟ้าซอยซาเป็ตอน่ะนะเขาปุ้นเลย

เอานนนะนะเรียบร้อยทุกคนเขาเปียกถั่วใยใๆเลยบุ้งสีพอบนนะทุกคนสักนี้กลิ่นสี่คนนะทุกคนเพาะเขาเปียกถั่วหน่งเยือเต็มถั่วยนึ่งพอบอถั่วยนึง่งสีคนนี่อ๋อเดีอันนัวอันนี้อันนี้กัยังอ๋อทุกคนบอกเลยว่าสดน้ำแบบเต็มเนียวขานาดนี้นี่โคตรแซ่บเลยทุกคนนี่นะเดี๋ยวต้มมปนิดนึงละกันเกี๊ยมกิน่นละทุกคน น้ำกันหลายๆคนนะทุกคนแซ่บแน่นอนทุกคนอ้าวมาทุกคนแล้วเราบ้านี้โอ้โหแซ่บสุดทุกคนบอกเลยว่าแซ่บสุดนะนี่เห็นบ่กสินงเขาเปียกมันสินลอยมาคัขนามันสุกพอแล้วเนาะเดี๋ยวเอาอันนี้ใส่อีกนิดนึงหอมนะทุกคนเนาะหอมโอ้พริกไทยเดี๋ยวตักพริกไทยสิก่อนแล้วกา็เตรียมตักใส่ถ้วยนะทุกคน มาเดอ้อไปสิกินนะไปสิกินมาเดอ้อไปสิอยากกินกน,น้ำเด้นนอนี่แซ่บแน่นอนเขาเปียกตัวโยวยมือน่ะสิไปเฮท่านอยู่นี่นะ <c oughs> แซ่บจนแบบว่าเออเลียเลียน้ำในแขนพคนละคนเนาะน้ำมันย่อยลงแขนนี่แหลกะกขเลียก,กินมันแซ่บแหงเอาพอซิมมึงดูเอาสี่ป่ะกอนเขาเปียกตัวเนี่ยเบิ่งซี่หน่ำไห้พ่อมาแซ่บไปเนะี่ย ซิมเราไปตักตอนน้ำซิมดูสิเอ๋แต่ซิมข้างหนังชิดตรงต้นว่ะซิมมันจะหนักระพาะแล้วเป็นอะไรโอ้อร่อยกันได้เน่แซ่บก็อยู่ห่านผนบุกันรบหนี่ด้หมดแล้วเดี๋ยวให้ไอ้ฟ้ามาตักเนาะแซ่บแหน่ะเออนี่ว่าแล้วแซ่บผมมาบอกเซฟคอยเอาถ้วยนี่สักคอย อ่ะใต้อใคอยก่อนก็นได้อ้าวย่านแต่บริห้องอันไหนก็นได้ไอยเนาะอืมน,น้ำหลายๆเลยของคอยชัวเข้าไปนี่ทุกคนเนาะแบ่งกันทุกคนตักน้ำใส่ก่อนก็นได้สิสิ้นก่อนมามนคอยเลยตักตอนหลายๆให้ขอ,อยโอ้ยลืมเอาแฮมเพิ่นมาใส่น,ำน้ำเนาะทุกคนเนาะแฮมเพิ่นอเอาให้มาแต่อัอนนั้นม่ห้องเสียงไม่คุณนะ คลักทุกคนน้ำเสียไหลก็ไดไ้ค่อยๆสดน้ำคลักๆนี่เขาบุกจนเละหมอตุ่มโดนโคตรอืมสุดยอดเลยทุกคนเนาะโอเคอะ okay. ไรอีกบาตันอ่าได้ละของค่อยอันนี้นี่เดี๋ยวตั้งให้พอก่นันนะอ้าเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอเย้ มื้อนี้ก็มีสองเมนูเนาะทุกคนเนาะก็ะคือมีข้าวเปียกแล้วก็แกงเห็ดแล้วก็โอ้ยมีสามเลยมีอันนะั้นขวบขวบเส้นเฟอร์ที่แม่ทิ้งให้พร้อมเนาะทุกคนเนาะไอออนกับไฟฟ้ากับนังตักอยู่ทุกคน,นโซ่ก,ก่อนอ่าขีหยอดห่า,ามาเซอร์เพันนำต้องการนำ้ำไปอี่หนึง ว่ากันไดนปุ่งอีเด้อปุ่มเพิ่มอีเด้อปุ่งได้เดอร์ไอออนไม่ยังเลยไหมเขาเปียกเลยไหมยังเปียกเออมีอันบงโออีอ้อป้าไอ้ใครที่ผงยางมาไปตุเย็นเลยเนี่ยอ๋อทุกขนาดทุกคนมีแหงขนาด ไม่มีมมอ่ะอืมหอยเหมือนหอยลืมเลยสุญญาก,กินแล้ววะฮะห,อ,หอ,อยที่มันอยู่ในปอครับนะสุญญาก,กินแล้ววะเ,เออใครยานยาน่ะย่านโบรัณกินขนมไปฟาดหน้นพานพวกนั้นบางกล้องไข่เ <c oughs> ต็มจอเลย <c oughs> นี่กินเผาต้องกันนะทุกคนน้องห้องกันเม,มื่อไหร่ดิเมืแล้ว เราที่ได้หลายได้ในน้องเนาะเอาเหนียวมาใส่อีกก็ได้กันโดอีมนะคนเดียวถ้าว่าคนเนียวเ้กนี่จะยังปลายกินรู้แล้วคนเดียวเนื้อยู่นะหันเลยหมวกกัตักเส้นอันนี่ยขวดนี่ใช่แซบอยู่เนื้อหันจะไม่เน้เหมาะหันยังเลยอ๋อถูกแซบพักเบื้องแก่งแก่งฮ็ดทุกคนเห็นไอ้ป้าไปหามากับน้ำใหม่ที่เห็นเก็บน้องไม้อีกมือนี้เลย เั่น<ม>น่ะหมอหาคุม<า>มือขนาดเจ้าขนาดดอกิกินกันเศ้ <c oughs> าก,กินกอนแรงเงียบเงียบห้องน้ำกินที่กินข้าวบอบ่อ,อนปลาให้ตื่นโฆษณาขอเขาดอ กินใส่เอาเอาล่ะใช่ไฟบ้าใส่ก็ใส่พูดีเลยเนี่อือแซ่บขนาดทุกคนสดนน้ำเข้าไปโคมแห้งได้กินแกงเห็ดอีกวันนี้แซ่บแซบแกงเห็ดก็ได้ฮะเห็ด เราตำเจียวกับแ<อ>ทบได้เห็ดอันนี้นเนาะเจ้าก็เห็ดอะไรตำเจียวกระตูอันนั้นกระตูอยู่ในคังอาหารเราไปหาเมือนอาหารตะเต็มกะตาอ่ะเขาไปหาที่สิเที่ยวนี่แหละแถวกรโนไม่เดี๋ยวมืออื่นไปลองเลาะบ้างเนาะได้อีกอยู่วะมืนน่อีรเขาก็ไปอึด <laughs> พิพิพเชาแล,แล้วเขายางก็หาลระบอนดอนจนะนะดอนแส้เล็ดดอนทางออกเนะนี่ยวะเขาไปในกับเพลนอะไรนี่อยู่ข้างหน้านี่สิบอวะอ พอดเาเอาอยู่นะพอดีมันบานจุ <glowing noise> mm ่มเปล่นป่คือีบานเขาบอกว่าตอนจุ่มจุ่มคือโบเห็นมาสั่มาเห็นมาตอนมันบานเป็นไหยู่สวนโอเคอยู่อ่ะ อยู่บอนน่ะนะก้อนหนานี้ก้อนหน้านี้สือเจ้านี่อย่างไรอยู่พันอยู่ในส่วนนี่ครบอยู่ป่ะีใส่นีใส่บอลบอลเก่าสือเจ้าดิก้อนหนงพงนะก้อนหนงก้น้องพงเนี่ยสุดก้อนนี่นะก้อนหนานี่เลยก้อนที่อยู่นี่ทิศทางเขาเขามาหน่อวะหน่องพงเลยว่ะไม่สมสองบ้านด้วยมันมันไต๊กอะไรทบ้านน้องเขาไต๊เราแต่เนื้ออยู่มอนี่อยู่ นันก็บมีครบมันวะาเมื่อนรับไสไฟ้อยไปเพอาะต่เม็ดฮะใส่ไฟนี่หรือเปลาใไฟอันนี้เดี๋ยดๆไฟชายไฟอันนี้เนาะชายอันนี้แหละรักเบสรักเขาหน่อยบอร์เขาเคยจริงหรอจันแบบ ค่ณผู้ชมท่านยู่บนบันดาบบนบันดับในวันนี้กลางคืนนะเวลาสิบเอ็ดโมงแล้วกลางคืนเขามาอาเขาตัดเขาตัดเอาไลเมาะเขาเอาเขาเขาบอกมือเวนเนาะกลางคืนพ่นกับงูสักเออกับงูเนาะจับไปได้ปะจับไปได้กลางคืนกลางเวนหันคนเห็นเขาเนาะฉันหลังจากมันมอดเขาจะเป็นเบิ้งเห็นเหรอเลยเนาะเห็น เพราะมันเขาโค้กงก่อนตัดตรงโซ่น,นึงอี่างเดีวยวดับสืบ่อเดากับสิคิดว่าไฟฟ้าดับปกติสิบอกมันเป็ดอยเดียวนล้เขามาเอาเป็ดมาเลยเป็ดมือวันนี้อ,อัน <S 2> <S 2> <S 2> ต้องตอนไผ่อันมันดับเนาะแล้วเขาเราว่ามันดับซื่อมั่งอ่อนว่าไผ่ฮะนะเฮาก็ะโรว่าสส์แล้วเขาก็เฮ็ดซื่อยู่เากบ็บบูวันนี่แหละตื่นมื้เศร้ามาเขาละย่างออกมาอันหมู่บ้านขนมาทำ ไหเมื่อคืนในสุมเจ้ากระดับอยู่วะโบล่ลราวะบ่ได้ดับนะเปิดตลอดเขาว่าสาเอาเนะให้พาบนอันคุ่คอยเผาสวนให้อันไอตุย้ยคือว่าดับมูนชมเจ้าแล้วเราวะบัดนี้เากระิดงบัดน,นี้นนะเอาจุนนะเขามาเขาเอา,ขอเอามันเถืองอีหยงเขามันยาบมาอีหยงเบิงเขาว่าไพ่บอกเขาเขาว่าสาา่ปแล้วเบิง้ะเห็นบอกเขาตัดนะ เขาขึ้นตัดอยู่กกไม้ใหญ่เนาะออนขึ้นตัดเลยบ่เออขึ้นตัดเลยตัดเอาเลยอยู่กกไม้ใหญ่เลยคักเนาะแล้วผเจ้าโทรมาว่าเห็นบ่เห็นแล้วว่าั่นไปเอาอันไผไปสายไผอยู่ในบนสางานยังอยู่ว่าั่นอืไปเอามาต่อว่าั่นนเพิงบว่าั่นไปเิ่ เจ้าเป็นยูหัดเดียวหดตุ๊กบุกุ๊กอินดี้ไมใช่จิ้ใ่จิ้หัดเียวโตฮะแคบอยู่แต่ห้องซื้อกำเบ็ดใบขึ้นไปนกำลังตกนะทุกคนเนาะตกสามมือครับมาไปแล้วรถเนี่าแล้ว พยายามคิดตอนไาโยกออกเองยกเลยแต่มือนกันแรเรนโยนี่ขอนะสองคนนยกต่อๆรันู่ได้แน่นๆค่ะลงมาอีกนยได้แน่นๆค่ะเอ้าเอาวะให้ไป

มืดแล้วทุกคนคํามืดละเดี๋ยวตัวกระสิอาบน้ำละทุกคนเนาะอาบน้าพักพ่อนละมือนี้มืออื่นจังว่ากันไหมทุกคนอาหารมานีออ่ก,กเป็นไหนคักอยู่อะแซบอยู่อะแซบ,แ,บแซบนอะนมหน้าอ็ดอีกเน,ะนาะ <c oughs> อยู่ที่ <c oughs> ตูบเนาะทุกคนเนาะเห้บผ <c oughs> พากันเปิดพัดลมอยู่ที่ตูบอยู่ที่สวนเลย,เลยทุกคนนี่ บรรยากาศกำลังมืดๆเงียบๆกันเลยทุกคนมีแต่ว่าหมอจุนิศตัวอีิขอลำลากับบรรยากาศอยู่ที่สวนทุกคนฝนกำลังสิตกเนาะทุกคนเนาะมืดๆนางสาวกำลังนั่งซึ้งๆเนาะคิดฮอดแม่แม่บ่อยู่ละไปยี๊ยใส่หุบหงุดเลยเนาะทุกคนเนาะเอาเป็นว่าสาหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนบายบายทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อปิดกล้องก่อนสบายดีทุกคน